มัสสารติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภควติสวากาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังวิโยหิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิตังจตาเลโปริสยุคานิอัตตาปุริสบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลิกะละนิโยอนุตตรังมุญญเขตังโลกัสส ติ โอสิติกาครูบาอาจารย์เจ้าที่ให้กูมาหูเข้าหูปลายกูตายแล้วกูยังสามสิบไปก่อนหน้าสิบไปตามหลังเนื้อเจ้ากูเนื้อเอหิเอหิ ผู้ตังเอหิหิตัมมังเอหิหิสังกังพุทธวจนังธัมมวจนังสังฆวจนังอาคาจยาอาคาจหิสิการ ครูบาอาจารย์เจ้าที่ให้กูมากูจากปกคุมลุกบุกที่มันนอนกูหือเตือที่ประมวลกูไปเตอื่นขอปันมานุป้อมา โอกาสาบันดาบันนี้พระเตข้าพเจ้าขอรัตนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้า คุณพิตามารดาคุณอุปัชฌายะคุณครูบาอาจารย์เจ้าคุณนะ พระยาองค์พญาคุณเจ้าคุณพระเสพ่อแก่เจ้าคุณพระคุณองค์พระทิพเนตรเจ้าคุณละ อาท้าวเวสสุวรรณเจ้าขอมาอยู่กับเจ้าเจ้าดีปฏิข้าพเจ้าจะกระทำการ อาทำเตียนะปุจจาสะดอกขอปุจจาโจกสืบชะตาฮือเป็น วิชาแก่ นักศึกษาภาควิชา ศาสนาศาสตร์และคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ชั้นปีที่สามในวันนี้อย่างนี้ขอคณะศึกษาจงงาม อาจงปราศจากซึ่งทุกโศกโรคภัยนานาคิดสิ่งใดขอให้ได้สมน้ำสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังใจคิดทุกประการด้วยเถิด เสติกิจังริติกัมมานิธิกาลิยาตถาคโตติติเตโชชโยเมนิจังสัพพะปสิทธิเมพุทโธเสโต ติโลกัสมิติวานาเลโสบาลิสะนะโมกะอันอมสลีคณิสายะมะมะอาโสทายะอมสวหา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะโยมะราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังกตังนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุโนสาเวสสุวรรณโนจตุมหายกะปลาริตาเวสาพุทธะอาสุขโตนะโมอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนสาธุ